สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรียนรู้ภาษาไทยจากสื่อมวลชนในวันนี้ ผมก็จะนำคำว่า นักขัตฤกษ์กับวันนักขัตฤกษ์มาให้ท่านได้รับทราบกันนะครับ คำว่านักขัตฤกษ์ออกเสียงฤกษ์นะครับฤกษ์ครับ ก็เป็นคำนามหมายถึงฤกษ์ที่ขึ้นกับการโคจรของดวงดาวในสุริยะจักรวาลครับก็คือดาวนพเคราะห์ที่วิ่งผ่านดาวนักษัตร อ่านว่าดาวนักษัตรนะครับ หมู่ใดหมู่หนึ่งใน 27 หมู่ อีกอันหนึ่งก็คือเรียกงานที่จัดขึ้นตาม นักขัตฤกษ์ว่างานนักขัตฤกษ์ แล้วก็เรียกวันที่มีงานนักขัตฤกษ์ว่าวันนักขัตฤกษ์ครับนี่คือความหมายของคำว่านักขัตฤกษ์นะครับ ตอนนี้มาพูดถึงวันนักขัตฤกษ์ครับ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับวันหยุดแล้วล่ะตอนนี้นะครับวันนักขัตฤกษ์เนี่ยนะครับ ก็หมายถึงวันมงคล ที่เกิดจากการคำนวณเกิดจากการคำนวณฤกษ์ที่ขึ้นอยู่กับการโคจรของดวงจันทร์หรือดวงดาวในสุริยะจักรวาลผ่านดาวนักษัตรหมู่ใดหมู่หนึ่งใน 27 หมู่ครับ หรือเรียกง่ายๆว่าวันฤกษ์งามยามดีนั่นนะครับก็คือวันนักขัตฤกษ์เช่นการกำหนดวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับก็ถือได้ว่าเป็นวันฤกษ์งามยามดีนะครับนี่คือความหมายของวันนักขัตฤกษ์นะครับส่วนวันหยุดราชการพวกวันสงกรานต์วันลอยกระทงเนี่ย เป็นวันหยุดแบบไหนยังไง เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับจะมาเล่าให้ท่านได้ฟังกันนะครับสำหรับช่วงนี้วันนี้ขอจากลาท่านเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ